สวัสดีค่ะเดี๋ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำบะหมี่นะคะ จาจังเมียงนะคะแม่ออกเสียงถูกไหม <laughs> อ่าแกะค่ะ แกะออกมานะคะตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้ว
แกะออกมา
อ่าแกะได้ไหม แกะได้ไหมอ่า
อ่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ โชว์ให้คุณพ่อดูซิ
มีเพลงแล้วก็
มีเส้น
มีไข่
มีไข่
แล้วก็มี โอ้
อ่า
ก็มีซอส
โอเค โอเค เริ่มต้น เริ่มต้น เราแกะเส้นก่อนค่ะ ทุกคนแกะเส้นก่อน
ก็ใส่เส้น ใส่เส้นก่อน
อืม
มันอร่อยไหมอ่ะ มันแกะไหมอ่ะ
หมดเลย โอเค
ยังไงอ่ะ
โอเค นี่นะคะ เทเส้นลงไปแล้วนะคะ
อือฮึ
อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปเม็ดสีเขียวค่ะ เม็ดสีเขียว เม็ดสีเขียว
เม็ดสีเขียวคือเม็ดอะไรคะ
เม็ดสีเขียวก็เป็นถั่วเขียวไหมลูก
อ๋อเป็นเป็นผักใช่ไหม
ตัวเขียว
อ่า เป็นผักใช่ไหม เป็นถั่วเขียว
ใส่ลงไปเลยนะ
อ่า อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นเม็ดสีดำๆนะคะ ต่อไปนะคะ ไข่ดาว
ไข่ดาวใส่ไข่ดาวด้วย
อ่า ใส่ไข่ดาวด้วยลูก
โอ้ ใส่ไข่ดาวแล้วเนอะเดี๋ยวใส่ซอสอือหือ
คว่ำลงคว่ำลง
ว้าวใส่ซอสเดี๋ยวดูดิมันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง
แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปนะ
มันคืออะไรคะ
มันคือป๊อแปะ
ป๊อแปะ
บะแปะอ๋อ
เทเลยนะคะ
เทเลยค่ะ
ไหน
อืม
โอ้
กินมันหอม
หอมมากเลยนะใช่ไหม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง อืมคนเลยดูซิผสมเลย
คนเลยค่ะ
ไหนคนยังไง
โอ๊ย
อืม
อืม แล้วก็กินได้เลยค่ะ
อ๋อจะเป็นอย่างนี้
กินได้
ไหนเลมอนไหนโชว์ขึ้นมาดิกินไข่ ไหนอ้ำอ๋อเป็นไงคะ เป็นไง รสชาติเป็นไง
เรื่อง
เปรี้ยวอ๋อ คืออะไรคะ อืมเคี้ยวตุ้ยเลย อ่ะเส้นเป็นไงเมลอนอือหือ ยืดเลย รสชาติเป็นไงเมลอน
อร่อย
อร่อย อือหือ อร่อยไหมเลมอนโอ้โหย
อร่อย
อือหือ ยืดเลย รสชาติเป็นไงคะ
มันเป็นโคลา
อืม
มันแต่เอาไหมอร่อย อืมคนให้มันป๊อแป ออกไปก่อนนะ อะ
เลมอนโอ้โหเคี้ยวตุ้ยเลย อือหือ อิ่มไหมอิ่มยัง โอ้กินจะหมดเลยเหรออือหือ อือหือ อือหือ โอ้โห อือหือ โอ้โห
อร่อยมากเลยนะเพื่อนๆ
ไหนฝากติดตามช่องหน่อยเร็ว
ฝากติดตามช่องอ้วนผอมหัวใจกุ๊กกิ๊กด้วยนะ
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ